สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาภาษาไทยนะคะลูก วันนี้เราทำใบงานนะคะ ใบงานใบนี้เป็นใบสุดท้ายของเราแล้วนะคะลูก ใบงานใบนี้ให้นักเรียนแต่งประโยคจากภาพนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะลูกในภาพมีใครกำลังทำอะไรนะคะ เด็กๆนำคำมาผสมกันนะมาเรียงให้เป็นประโยค แล้วเขียนลงไปนะคะ คุณครูให้เด็กๆแต่งประโยคห้าประโยคนะคะลูก เช่นตัวอย่างนะคะ ประโยคที่หนึ่งอ่ะคุณครูจะลองแต่งให้เด็กๆดูนะคะ มีใครอ่ามีเด็กๆไหมคะมีเด็กๆทำอะไร ไปตลาดเห็นไหมคะเด็กๆไปตลาดไปทำอะไรคะ ไปซื้อขนมครกเห็นไหมคะเด็กๆไปตลาดซื้อขนมครกเห็นไหมคะอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะอ่ะข้อสองอ่าเราเห็นอะไรในภาพอ่าคุณครูเห็นแม่ค้ากำลังแคะขนมครกเห็นไหมคะเด็กๆเห็นอะไรในภาพเขียนลงไปให้ได้ห้าประโยคแล้วระบายสีภาพให้สวยนะคะสวัสดีค่ะ